มาแล้วบอสพอลออกโหนกระแสเปิดรายการร้องไห้เลย หนุ่มกรรชัยถามทำไมถึงกล้ามา หลังจากที่พิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัย ออกมาเปิดเผยเรื่องธุรกิจเครือข่ายชื่อดัง The Icon Group ธุรกิจอาหารเสริมที่มีบอสพอล วรัตพล วรัตวรกุล เป็นผู้ก่อตั้งและเป็น CEO และยังมีดารานักแสดงพิธีกรชื่อดัง เป็นทั้งพรีเซนเตอร์ รวมทั้งมีชื่อเป็นผู้บริหารในบริษัท ก่อนจะมีประเด็นหลังมีผู้เสียหายออกมาอ้างว่า ถูกหลอกให้ร่วมลงทุนสูญเสียเงินไปมากมาย แต่กลับไม่ได้ผลตอบแทนอย่างที่สัญญาไว้ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบอสพอล วรัญพล ได้เข้าไปให้ปากคำกับบก.บคบ.และยังออกมาเคลื่อนไหวว่าอยากมาออกรายการโหนกระแส หลังจากที่ทางรายการนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้ว2ครั้ง โดยที่บอสพอลยังไม่พร้อมมาร่วมรายการ ในที่สุดวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้ว เพราะในวันนี้รายการโหนกระแส ได้บอสพอลมานั่งในรายการเผชิญหน้ากับผู้เสียหายหลายคน ซึ่งเปิดรายการมาบอสพอลก็ร้องไห้ทันที จนหนุ่มกรรชัยต้องบอกให้ตั้งสติ และถามว่าทำไมถึงกล้ามาออก บอสพอลบอกว่าอยากมาตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ยอมรับเลยว่ากลัวมากไม่กล้ามาแต่ต้องมา ขอขอบคุณภาพรายการโหนกระแส ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ